สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ F Auto Garage วันนี้เรามีสุดยอดรถยนต์ SUV ตัวท็อประดับ flagship จากค่าย BMW มาแนะนำกัน นั่นก็คือ BMW X8 รุ่นปี 2026 รถที่ได้ชื่อว่าเป็น SUV ระดับสูงที่สุดทั้งในด้านความหรูหราเทคโนโลยีความแรงและความเป็นสปอร์ตในแบบฉบับ BMW ซึ่งรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้เหนือกว่า X7 ทั้งด้านดีไซน์ความล้ำสมัยและสมรรถนะในการขับขี่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการความหรูและความแรงครบจบในคันเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย BMW X8 2026 มาพร้อมการออกแบบที่ใหญ่โตหนักแน่นและสง่างามเป็นพิเศษไฟหน้าได้รับการออกแบบใหม่แบบ Split Headlight เช่นเดียวกับรถรุ่นเรือธงของแบรนด์ ให้ความรู้สึกทันสมัยและล้ำยุคมากขึ้น เส้นไฟ DRL ถูกแยกออกอยู่ด้านบนในแนวเฉียงให้ลุคโฉบเฉี่ยว ส่วนไฟหลักอยู่ด้านล่างแบบ LED Matrix ที่สว่างและฉลาดมากขึ้นกระจังหน้าแบบ Kidney Grille ขนาดใหญ่พิเศษพร้อมไฟเรืองแสง Iconic Glow ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับกลางคืน กันชนหน้าได้รับการปรับดีไซน์ให้ใหญ่ขึ้นและมีช่องดักลมทรงสปอร์ต ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนและลดแรงต้านอากาศ ด้านข้างของตัวรถให้ความรู้สึกเรียวยาวและสง่างามตามสไตล์รถ SUV คูเป้เพราะ BMW X8 ถูกออกแบบด้วยแนวหลังคาที่ไหลลงแบบคูเป้สไตล์แต่ยังคงพื้นที่ในห้องโดยสารไว้อย่างดี เส้นสายตั้งแต่ประตูหน้าไปจนถึงท้ายรถมีความโค้งมนและคมเข้มในคราวเดียว ล้ออัลลอยขนาด 22-23 นิ้วถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและลุคสปอร์ตเต็มขั้น ซุ้มล้อขยายให้ดูกว้างและแข็งแรง เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งหรูและดูทรงพลัง กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่เพรียวขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ส่วนด้านท้ายของ BMW X8 ถือว่าโดดเด่นมากไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเส้นยาว LED พร้อมลาย 3D ที่ให้ความรู้สึกหรูและล้ำสมัย กันชนท้ายทรงสปอร์ตพร้อมปลายท่อไอเสียคู่แบบ 4 ท่อ เด่นชัดตามสไตล์รถสมรรถนะสูงพร้อม diffuser ขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดให้รถเกาะถนนดีเมื่อใช้ความเร็วสูง เส้นสายโดยรวมทำให้ X8 ดูทรงพลังและมีความเป็น SUV คูเป้ที่หรูหรากว่า X7 อย่างชัดเจน เข้าสู่ห้องโดยสารภายในกันบ้าง BMW X8 2026 ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นใช้วัสดุระดับพรีเมียมแทบทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นหนังเมริโนแท้ไม้แท้คาร์บอนไฟเบอร์ และ trim แบบแก้วคริสตัลที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW รุ่นเรือธงหน้าจอแสดงผลโค้ง Curved Display ขนาด 14.9 นิ้วรวมกับหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัล 12.3 นิ้วให้ภาพคมชัดระดับสูง และควบคุมได้ลื่นไหลจากระบบ BMW Operating System รุ่นใหม่เสริมด้วยระบบสั่งงานด้วยท่าทาง Gesture Control และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำขึ้นมาก คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราระดับรถยุโรปชั้นนำ ปุ่มควบคุมหลักถูกลดจำนวนลงเพื่อให้ดูเรียบและล้ำสมัยมากขึ้น คันเกียร์แบบใหม่ทรงเล็กสไตล์คริสตัลให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งดีไซน์ใหม่แบบ luxury สปอร์ตรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิมมีระบบทำความร้อนระบายอากาศ และระบบนวดแบบ 8 จุดเพิ่มความสบายแม้เดินทางไกลระบบ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับสีได้มากกว่า 15 เฉดและมีแสงแบบ flow ตามจังหวะเพลง ให้บรรยากาศห้องโดยสารมีความหรูและล้ำสมัยกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหลังเป็นที่นั่งแบบ captain seat ในรุ่นบน พร้อมจอความบันเทิงแบบคู่ขนาด 12 นิ้วรองรับการสตรีมคอนเทนต์และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล ผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับเบาะได้เอง มีโต๊ะพับและที่วางแก้วไฟฟ้าแบบทำความร้อนและทำความเย็น ห้องโดยสารกว้างขึ้นกว่า X7 เล็กน้อยในส่วนของช่วงไหล่และพื้นที่วางขา ทำให้ X8 เหมาะสำหรับครอบครัวและคนที่ต้องการใช้รถทั้งในเมืองและต่างจังหวัด พร้อมความรู้สึกพรีเมียมระดับ First Class เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย BMW X8 จัดเต็มทั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติเลเวล 3 ซึ่งช่วยให้รถสามารถควบคุมความเร็ว การเบรกและการคงระยะห่างจากรถคันหน้าได้แบบชาญฉลาด ระบบช่วยเลี้ยวตามเลนแม่นยำขึ้น กล้องรอบคัน 360 องศาแบบ 3D ชัดมากจนสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของรถและสิ่งรอบตัวแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินที่ทำงานแม่นยำมากขึ้น ด้านสมรรถนะต้องบอกว่า BMW X8 ไม่ทำให้ผิดหวังรุ่นท็อปมาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.4 ลิตรให้กำลังกว่า 750 แรงม้า และแรงบิดกว่า 1,000 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ 3.6 วินาทีถือว่าเร็วกว่ารถ SUV หลายรุ่นในพิกัดเดียวกันระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดรุ่นใหม่เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำและตอบสนองไวขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ถูกปรับปรุงใหม่ทำให้การเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะเข้าโค้งเร็วหรือขับบนถนนเปียก รุ่น Hybrid Performance ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ V6 ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 600 แรงม้าให้อัตราเร่งดีและประหยัดน้ำมันมากขึ้น สามารถขับไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแรงแต่ยังต้องการประหยัดพลังงานในชีวิตประจำวัน ระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension ช่วยให้รถนิ่งและมั่นคงมากขึ้นเวลาขับที่ความเร็วสูง ตัวรถสามารถปรับระดับได้ตามสภาพถนน ทำให้มั่นใจและนั่งสบายแม้เจอถนนที่ไม่เรียบ ระบบบังคับเลี้ยวล้อหลังช่วยให้รถคล่องตัวขึ้นแม้มีขนาดใหญ่ ทำให้เลี้ยวง่ายเข้าโค้งได้มั่นใจและจอดง่ายขึ้น ในส่วนของราคา BMW X8 รุ่นปี 2026 มีราคาวางจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึง 7 ล้านบาทสำหรับรุ่นล่าง และอาจสูงถึงประมาณ 12 ถึง 14 ล้านบาทสำหรับรุ่น Performance ตัวท็อปแบบยังไม่รวมภาษีนำเข้า ถ้านำเข้ามาประเทศไทยราคาหลังภาษีอาจพุ่งสูงขึ้นไปถึงช่วงประมาณ 15 ถึง 20 ล้านบาทตามออปชันที่เลือกใครที่ต้องการรถที่หรูเทคโนโลยีครบและสมรรถนะจัดเต็ม BMW X8 เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สุดๆ และนี่คือรีวิวเต็มของ BMW X8 2026 SUV flagship ที่ผสมความหรูความล้ำและความแรงได้อย่างลงตัวที่สุด ขอบคุณที่รับชม F Auto Garage แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า